ที่คุณเห็นเมื่อสักครู่คือแท่งอลูมิเนียมที่ถูกเผาด้วยความร้อน ห้าร้อย องศาเลยนะครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าแท่งอลูมิเนียมเหล่านี้กำลังจะเปลี่ยนเป็นอะไรรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอาคาร โครงสร้างรถยนต์ กรอบประตูหน้าต่าง แต่กระบวนการรีดอลูมิเนียมเป็นยังไง ไป เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ก่อนที่แม่พิมพ์อลูมิเนียมจะถูกนำไปใช้งาน ต้องผ่านกระบวนการ preheat ก่อน เพื่อให้มันพร้อมสำหรับแรงกดมหาศาลจากกระบวนการรีดโลหะ เมื่อแม่พิมพ์ถูกอุ่นจนได้อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว จะถูกโหลดเข้ารางสไลด์เพื่อเตรียมเข้าสู่คอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์คือส่วนที่รองรับ billet อลูมิเนียม และเป็นพื้นที่ที่แรงดันสูงจะถูกส่งไปรีดโลหะผ่านแม่พิมพ์ แรงกดมหาศาลจะทำให้อลูมิเนียมที่ร้อนจัดไหลผ่านแม่พิมพ์ กระบวนการนี้เรียกว่า extrusion process หรือการรีดขึ้นรูป เมื่ออลูมิเนียมไหลออกมาแล้วมันยังคงมีความร้อนสูงและอาจเกิดการบิดงอได้ ดังนั้นต้องผ่านกระบวนการยืดให้ตรง เพื่อดึงอลูมิเนียมให้เป็นแนวตรง ก่อนจะนำไปสู่ขั้นตอนถัดไป เพื่อเพิ่มความทนทานและป้องกันสนิม อลูมิเนียมต้องผ่านกระบวนการ anodizing หรือการชุบออกไซด์ซึ่งช่วยให้พื้นผิวอลูมิเนียมแข็งแรงขึ้น และสามารถเพิ่มสีสันตามที่ต้องการ เมื่อผ่านกระบวนการชุบเรียบร้อยแล้ว อลูมิเนียมจะถูกตรวจสอบคุณภาพ จากนั้นจะถูกแพ็คลงกล่อง หรือจัดวางลงกระเช้าเพื่อเตรียมส่งไปยังลูกค้า และนี่แหละครับคือกระบวนการผลิตอลูมิเนียมตั้งแต่ต้นจนจบ หากคุณสนใจงานอลูมิเนียม งานแม่พิมพ์ หรืองานโรงรีด คอมเมนต์ไว้นะครับ อยากให้ผมพาไปดูอะไรอีก แล้วเจอกัน